สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครู FARIDI LOHNA อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป .2 ในคลิปนี้นะครับ ครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 วัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเรียนรู้นะครับก็คือสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ ด้วยวิธีการสังเกต อธิบาย และจำแนกประเภทนะครับ เมื่อนักเรียนจบจากการเรียนเรื่องนี้แล้วนะครับ สิ่งที่นักเรียนของคุณครูนะครับ ต้องสามารถก็คือ สามารถอธิบายและเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดได้นะครับ สมบัติของวัสดุคืออะไร มีอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกดูนะครับ สมบัติของวัสดุนี้คืออะไรนะ มีอะไรบ้างนะครับ สมบัติของวัสดุก็คือ อ่านตามครูเลยนะครับ สิ่งที่วัสดุนั้นๆสามารถทำได้นั่นเองสิ่งที่วัสดุนั้นๆสามารถทำได้เราเรียกว่าสมบัติของวัสดุ เช่น ความแข็ง วัสดุบางชนิดก็มีความแข็ง วัสดุบางชนิดก็มีความนุ่ม วัสดุบางชนิดสามารถดูดซับน้ำได้ วัสดุบางชนิดไม่สามารถดูดซับน้ำได้ วัสดุบางชนิดจะมีผิวมันวาว วัสดุบางชนิดสามารถยืดได้ วัสดุบางชนิดใส วัสดุบางชนิดทึบมองทะลุวัสดุไม่ได้นั่นเองนะครับ วัสดุบางชนิดมีผิวที่ขรุขระ และวัสดุบางชนิดมีผิวที่เรียบ และมีสมบัติอื่นๆอีกมากมายนะครับ เมื่อนักเรียนรู้จักกับสมบัติของวัสดุแล้ว เรา จะมาเรียนรู้ก็คือ การดูดซับน้ำหมายถึงอะไร การดูดซับน้ำนี้ก็คือสมบัติของวัสดุ อีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งคุณสมบัติของวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้นะครับ หมายถึงอะไร การดูดซับน้ำก็คือการที่ น้ำซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุนั่นเอง เช่นนะครับครูยกตัวอย่างเดี๋ยวครูวาดรูป นี่วาดรูป แบบจำลอง ผ้าผืนนี้นะครับผ้าผืนนี้ ตรงผ้าก็ทำจากด้ายใช่ไหมครับเป็นเส้นๆต่อกันจนกลายเป็นผ้าหนึ่งผืนขึ้นมา เส้นด้ายเล็กๆต่อกัน จนเป็นผ้าผืนใหญ่ขึ้นมา นี่ มีเส้นด้ายเต็มไปหมด น้ำ การดูดซับน้ำก็คือการที่ น้ำสามารถเข้าไปอยู่นี่ตามช่อง ตามรูพรุนช่องว่าง นี่ช่องว่าง ระหว่างเส้นด้ายนะครับจะมีรูพรุนอยู่นะครับ เส้นด้ายเล็กๆจะมีรูพรุนอยู่น้ำจะไปแอบอยู่ตรงนั้นนะครับโดยที่จับกับเส้นด้ายของเรานั่นเองนะครับเราเรียกว่าช่องว่างของเนื้อวัสดุนั่นเองนะครับ สรุปว่าการดูดซับน้ำก็คือการที่น้ำซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดน้ำไม่สามารถ เข้าไปอยู่ในเนื้อของวัสดุได้แสดงว่าวัสดุนี้ สามารถดูดซับน้ำได้ไหมไม่ได้นั่นเองนะครับ นักเรียนเห็นอะไรนะครับจาก หน้าจอนะครับก็คือกล่อง นมนั่นเอง เมื่อเราอยู่โรงเรียนนะครับทุกๆเย็นนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนดื่มนมใช่ไหมครับ หรือบางคนนะครับอยู่ที่บ้านทุกเช้าหรือก่อนนอนผู้ปกครองก็จะให้นมนะครับเพื่อให้นักเรียนดื่มนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายนะครับ แล้วกล่องนมนี้ เจ้ากล่องนมนี้ทำมาจากอะไรล่ะ นักเรียนคนไหนรู้บ้างเอ่ย เจ้ากล่องนมเนี่ยที่นักเรียน ที่มันบรรจุนมเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย ข้างนอกเนี่ย วัสดุข้างนอกเนี่ยทำมาจากอะไรบ้าง มาดูเลยนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ชั้นนะครับกล่องนมเนี่ย มีทั้งหมด เดี๋ยวเราจะเริ่มนับตั้งแต่ข้างนอกนะครับ ชั้นที่ 1 2 3 4 5 6 โอ้โห เจ้ากล่องนมนี้มีวัสดุ ทั้งหมด 6 อย่างนะครับ มาต่อกันนะครับ จนกลายเป็นกล่องนมนั่นเองนะครับ ชั้นแรกก็คือพลาสติก มีพลาสติกมาหุ้มข้างนอกสุด ต่อไปรองลงมาสีขาวๆชั้นที่ 2 นี้ นี่ก็คือเจ้ากระดาษ นี้ ต่อไปชั้นที่ 3 ก็คือนี่สีเดียวกันกับชั้นแรกเลยก็คือพลาสติกนั่นเอง ชั้นที่ 3 ก็คือพลาสติก ชั้นที่ 4 ก็คือนี่อลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะครับ ต่อไปชั้นที่ 5 สีเดียวกันเลยกับชั้นที่ 1 ก็คือพลาสติก ต่อไปชั้นที่ 6 ชั้นข้างในสุดนะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ กับชั้นที่ 1 3 5 นะครับ ก็คือพลาสติกนั่นเองเจ้ากล่องนมเนี่ยมีวัสดุทั้งหมด 3 ชนิด มาเรียงต่อกันกลายเป็นกล่องนมขึ้นมานะครับ แล้วเจ้ากล่องนมเนี่ย เจ้าวัสดุทั้ง 3 ชนิดนี้ ชนิดไหนนะที่ดูดซับน้ำได้บ้าง ดูดซับน้ำไม่ได้บ้าง เราจะมาทำใบงานพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนำเล่มใบงานวิชาวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้นักเรียนเปิดใบงาน เปิดมาที่ใบงานชิ้นนี้นะครับ นี่ครูได้ย่อขนาดได้ย่อส่วนหัวนะครับ ให้มีขนาดใหญ่นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้หาใบงานได้ถูกต้องนะครับ ใบงานก็คือใบบันทึกผลการทดลองเรื่องการทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ต้องใช้นะครับ ก็คือพลาสติก 2 กระดาษเยื่อ 3 ผ้าฝ้าย 4 อลูมิเนียมฟอยล์ กรรไกร แก้ว พลาสติก 4 ใบ น้ำสี ที่คีบ แล้วก็ปากกา สีดำนะครับปากกาเคมีสีดำ วิธีการทดลองเป็นอย่างไรนะครับ เรามาทำพร้อมกันเลย 1นะครับให้นักเรียนนะครับ เติมน้ำสีลงใน แก้วพลาสติกนะครับ ทั้งหมด4ใบนะครับ โดยเราจะเติมน้ำสีให้แต่ละแก้วนะครับให้เท่าเท่ากันนะครับนี่โดยที่ ครูได้มาร์กด้วยปากกาเคมีเห็นไหมครับนี่สีดำเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสีดำนะครับทั้ง4ใบนะครับนี่เห็นไหมครับ ทั้ง4ใบ มี ขีด เพื่อที่ จะได้รู้ว่าน้ำปริมาณน้ำที่เราใส่ไปนั้น มีน้ำที่เท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเติมน้ำสีลงไปในแก้วทั้ง4ใบนะครับ เราก็จะนำวัสดุ ทั้ง4ชนิดนะครับก็คือ พลาสติก กระดาษเยื่อ ผ้าฝ้ายและก็อลูมิเนียมฟอยล์นะครับมาจุ่มลงใน ขวด มาจุ่มลงในแก้วพลาสติกนะครับ เรานำวัสดุ ชนิดที่1จุ่มลงในน้ำสีก่อนเลยนะครับนี่ก็คือ นี่เลยเห็นไหมครับนี่ก็คือพลาสติกนั่นเองวัสดุชิ้นแรกที่เราจุ่มลงไปในน้ำสีนะครับในแก้วที่1นี่จะเป็นแก้วที่1นะครับแก้วที่1จะจุ่มนะอาจจะจุ่มพลาสติกลงไปนะครับ จุ่มเสร็จแล้วเราก็จะยกขึ้นมาแล้วก็ วางไว้ที่ เราจะวางนะครับนี่ก็คือถาดสีเหลืองนี่เองนะครับ ต่อไปเมื่อจุ่มพลาสติกลงไปแล้วต่อไป วัสดุที่2ที่เราจะจุ่มก็คือ ผ้าฝ้ายนั่นเองนะครับนี่ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้าย เราจะจุ่มลงใน แก้วที่1ใช่ไหมไม่ใช่เราจะจุ่มลงในแก้วที่2นั่นเองคือแก้วนี้นะครับ จุ่มลงไปแล้วก็ยกขึ้น รอให้มัน น้ำมันไม่หยด ลงมาเราก็ นำผ้าฝ้ายไป ตั้งในถาดสีเหลืองนะครับต่อไป เราก็จะนำวัสดุ ชนิดที่3นะครับจุ่มลงไปในแก้วที่ ถูกต้องนะครับแก้วที่3ก็คือนี่ คืออะไรครับ กระดาษเยื่อนั่นเองนะครับนี่จุ่มลงไปแล้วในแก้วที่3จุ่มลงไปแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็วางนะครับ ต่อไปสุดท้ายเราก็จะนำวัสดุชนิดที่4นะครับ จุ่มลงไปในแก้วที่4นั่นเองนะครับ ก็คือ นี่นะครับอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะครับนี่ จุ่มลงใน แก้วที่4นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ วัสดุที่เราจุ่มลงในน้ำสีเราจะใช้คนละแก้วนั่นเองนะครับเพื่อดู ปริมาณของน้ำนะครับว่ามีการลด ลงไปหรือเปล่านะครับ ถ้าลดแสดงว่า วัสดุชิ้นนั้นนะครับ มีการดูดซับน้ำนะครับ เมื่อเราจุ่ม วัสดุทั้ง4ชนิดลงไปแล้วเรามาเปรียบเทียบนะครับนี่ เห็นไหมครับ เรามาเปรียบเทียบ เรามาดู พลาสติกเมื่อเราจุ่มลงไปในน้ำสีนะครับเห็นไหมครับ น้ำสียังอยู่ที่ ขีดสีดำ ไม่ขยับลงไปเลยนะครับแสดงว่าพลาสติกนี้เป็นอย่างไรครับ ไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะครับ น้ำไม่สามารถเข้าไปใน ช่องว่าง หรือในเนื้อ ของวัสดุพลาสติกได้นั่นเองนะครับต่อไป มาดู ผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายเมื่อเราจุ่มลงไปใน แก้วนะครับแก้วพลาสติกที่2นะครับ จะเห็นได้ว่านี่เห็นไหมครับขีดที่เราเติมน้ำลงไป ก่อนที่เราจะจุ่ม เป็นอย่างไรครับมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือน้ำ นี่ได้หายได้ลดลงไปจากขีดนั่นเองนะครับ มาดูต่อไป ก็คือกระดาษเยื่อนะครับ กระดาษเยื่อ จุ่มลงไปในแก้วที่3พบว่า น้ำมีการ ลดลงจากขีดที่เราได้ เติมน้ำลงไปครั้งแรกหรือเปล่า ลดลงแต่ลดลงน้อยกว่า กระดาษน้อยกว่าผ้าฝ้ายนั่นเองนะครับ ต่อไปสุดท้าย สุดท้ายก็คืออลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะครับเราจุ่มลงไปแล้ว แก้วที่ 4 ผลปรากฏว่าอย่างไรครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับพลาสติกเลยนะครับน้ำไม่สามารถเข้าไปในเนื้อของอลูมิเนียมฟอยล์ได้นะครับซึ่งอลูมิเนียมฟอยล์ก็ ไม่สามารถไม่มีคุณสมบัติดูดซับน้ำได้นั่นเองนะครับ เมื่อเรา สังเกตแล้วจากนั้นเราก็นำข้อมูลที่เราสังเกตมาบันทึกลงใน แบบบันทึกผลการทดลองนะครับนี่ ตรงที่ครู ทำสีแดงอยู่นะครับตรงนี้จริงๆแล้วจะเป็น อะไรนะเป็นโฟมหรือเปล่า อ๋อเป็นฟองน้ำนะครับ ให้นักเรียนขีดเลยนะครับเราจะไม่ทดสอบฟองน้ำนะครับ ตรงนี้ครูเขียนผิดลงไปในใบงานของนักเรียนนะครับ ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องทดสอบใน หัวข้อวัสดุที่เป็นฟองน้ำนะครับให้นักเรียนทดสอบ ให้นักเรียนบันทึกผลนะครับ ในวัสดุ 4 ชนิดด้วยกันนั่นก็คือพลาสติก 2 ก็คือกระดาษ 3 ก็คือผ้าฝ้าย 4 ก็คืออลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะครับ เราก็นำผลที่เราได้สังเกตเมื่อกี้นะครับ มาบันทึกลงในผลการทดสอบของเรานั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนบันทึกลงไปแล้ว จะเหมือนกับของคุณครูไหมเอ่ย เห็นไหมครับ พลาสติกนะครับจากที่เราได้สังเกตเมื่อกี้นะครับ วัสดุพลาสติกสามารถมีคุณสมบัติดูดซับน้ำไหมครับไม่มีนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในแก้วลดลงไหมไม่ลดลงนะครับ จากขีดที่เราได้เติมครั้งแรกลงไปนั่นเองนะครับต่อไปกระดาษเยื่อนะครับ ดูดซับน้ำไหมครับ มีคุณสมบัติดูดซับน้ำได้เพราะว่า เราดูจากปริมาณน้ำที่อยู่ในแก้วเกิดอะไรขึ้นครับ ลดลงจากขีดที่เราเติมน้ำครั้งแรกลงไปนะครับ แต่ น้อยกว่า ผ้าฝ้ายนั่นเองนะครับ ดูดซับน้ำได้แต่ว่าน้อยกว่าผ้าฝ้ายนั่นเองนะครับต่อไปมาดู วัสดุที่3ก็คือผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายมีคุณสมบัติดูดซับน้ำได้นะครับเพราะว่าดูจากการทดสอบของเราก็คือปริมาณน้ำที่อยู่ในแก้วเป็นอย่างไรครับลดลงจากขีดที่เราเติมน้ำครั้งแรกลงไปนะครับ ต่อไปอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ผลการทดสอบเป็นอย่างไรครับ ผลการทดสอบก็คือ ไม่มีคุณสมบัติดูดซับน้ำนะครับ หรือไม่ดูดซับน้ำนั่นเองนะครับ เพราะว่า เราดูจากผลการทดสอบของเราเป็นอย่างไรครับ ปริมาณน้ำที่อยู่ในแก้วที่เรา นำอลูมิเนียมฟอยล์จุ่มลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ น้ำในแก้วไม่ลดลงนั่นเองนะครับ เมื่อนักเรียนบันทึกผลเสร็จแล้ว เราก็มาสรุป ผลการทดลองพร้อมๆกันเลย นักเรียนจะสรุปว่าอย่างไรเอ่ย โดยที่นักเรียนสรุป นักเรียนต้องสรุปเรียงลำดับวัสดุที่ดูดซับน้ำ มากไปหา วัสดุที่ดูดซับน้ำน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ตอนนี้เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูว่าของนักเรียน จะเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่า คุณครูได้สรุปว่าวัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำสีได้แตกต่างกัน โดยวัสดุที่ดูดซับน้ำได้ดีที่สุดก็คือ ผ้าฝ้าย รองลงมาได้แก่ กระดาษเยื่อ และวัสดุที่ดูดซับน้ำไม่ได้คือพลาสติกและอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ นักเรียนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าวัสดุ ชนิดไหนสามารถ ดูดซับน้ำได้ วัสดุชนิดไหนไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะครับ จากที่นักเรียนสงสัยเมื่อกี้นะครับก็คือเจ้ากล่องนมเนี่ย วัสดุที่ทำ กล่องนมเนี่ยวัสดุไหนบ้างที่ดูดซับน้ำได้นะครับ สรุปได้ว่าอลูมิเนียมฟอยล์นะครับเป็นอย่างไรครับ ไม่มีคุณสมบัติดูดซับน้ำได้นะครับ ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นั่นเองนะครับ กระดาษล่ะ กระดาษ มีคุณสมบัติดูดซับน้ำ ต่อไปเจ้าพลาสติกล่ะครับ ไม่มีคุณสมบัติดูดซับน้ำเช่นเดียวกับอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะครับ เมื่อ นักเรียน นำวัสดุทั้ง3ชนิดนี้มารวมกัน มาประกอบกันโดยเรียงชั้นอย่างเหมาะสม จะสามารถบรรจุนมได้โดยไม่ดูดซับ น้ำนมที่บรรจุไว้ในกล่องนมนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นักเรียนก็ได้รู้แล้วนะครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติของวัสดุนะครับ การดูดซับน้ำของวัสดุนะครับ ต่อไปนะครับ ครูก็มีใบงานชิ้นต่อไปนะครับ ให้นักเรียนได้ทำนะครับ ครูได้ขยายส่วนหัวนะครับ เพื่อให้นักเรียนหาใบงานได้ชัดเจนนะครับ ใบงานเรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะครับ นี่มีหน้าตาใบงานเป็นแบบนี้นะครับ เรามาทำพร้อมๆกันเลย ซึ่งใบงานชิ้นนี้จะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะครับ ก็คือตอนที่ 1 ให้นักเรียนสังเกตกล่องนมและคาดคะเนว่ากล่องนมน่าจะประดิษฐ์จากวัสดุใด มีทั้งกล่องนมและอะไรครับ นี่และกระติกน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้เราเรียนแล้วใช่ไหมครับ ว่ากล่องนมเนี้ยมีวัสดุอะไรบ้างนะครับ ก็คืออลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็กระดาษแล้วก็พลาสติกนะครับ ส่วนกระติกน้ำแข็งนะครับ มีอะไรเอ่ยนักเรียนเคยสังเกตไหมเอ่ยเวลากระติกน้ำแข็งที่บ้านมันแตกใช้ไม่ได้ หรือมันหัก นักเรียนเคยเห็นไหมว่าวัสดุอะไรอยู่ข้างในนะครับอ้าวครูเชื่อว่านักเรียนตอบครูได้แน่นอนนะครับมาดูตอนที่2นะครับ ตอนที่2ให้นักเรียนอ่านชื่อวัสดุที่กำหนดแล้วจำแนกวัสดุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำได้ และวัสดุที่ไม่มีคุณสมบัติดูดซับน้ำนั่นเองนะครับเอามาดูเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อที่1นะครับ ก็คือพลาสติกเมื่อกี้เราได้ทดสอบแล้วใช่ไหมครับพลาสติก เจ้าพลาสติกนี้ดูดซับน้ำได้หรือไม่ได้เอ่ยยังจำได้ไหมเอ่ยเจ้าพลาสติกนี้ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นั่นเอง นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกที่ดูดซับน้ำไม่ได้นั่นเองนะครับ ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ครูจะให้นักเรียนทำเองนะครับซึ่งตอนนี้ครูเชื่อว่านักเรียนของครูนะครับทำเสร็จแล้วนะครับเรามาดูว่าของนักเรียนกับของคุณครูจะตรงกันหรือเปล่าครับแต่เน่เป็นอย่างไรบ้างนะครับครูเชื่อว่าของนักเรียนก็เก่งทุกคนนะครับต่อไปนะครับ ใบงานชิ้นต่อไปที่นักเรียนต้องทำก็คือ ใบงานเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับนี่คือหน้าตาของใบงานนะครับ เรามาทำพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนะครับ นักเรียนก็ต้องอ่านคำชี้แจงก่อนนะครับ ว่านักเรียนต้องทำอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องเหมาะ สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อที่1นะครับ ข้อที่1ก็คือวัสดุ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวนี้มีคุณสมบัติดูดซับน้ำได้ไหมเอ่ย สามารถดูดซับน้ำได้ไหมเอ่ย ที่เราใช้เวลาเราใช้หลังอาบน้ำใช่ไหมครับนักเรียนก็ใช้อยู่ทุกวันสังเกตอยู่ทุกวันนะครับ ผ้าเช็ดตัวเวลาเราอาบน้ำเสร็จตัวเราเป็นยังไงครับ เปียกใช่ไหมครับเมื่อตัวเราเปียก เราก็นำผ้าเช็ดตัวมาเช็ด จากนั้นตัวเราก็จะแห้งนั่นเอง แสดงว่าผ้าเช็ดตัวนี้มีคุณสมบัติดูดซับน้ำไหมเอ่ย แสดงว่า ดูดซับน้ำได้นั่นเอง การนำไปใช้ประโยชน์ก็คือ ไปเช็ดร่างกายของเรานะครับ ให้แห้งนะครับ นั่นเองนะครับ นักเรียนก็เขียนลงไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวข้อที่2กับถึงข้อที่7ครูจะให้นักเรียนฝึกทำเองนะครับ แล้วมาดูว่าตรงกับของคุณครูหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันครับว่า ของนักเรียนกับของคุณครู เหมือนหรือแตกต่างหรือเปล่านะครับ ของนักเรียนตรงกับของคุณครูหรือเปล่า ครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูนะครับ เก่งอยู่แล้วนะครับ เก่งมากๆนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ห้องเรียนนะครับ แล้ว จากนั้นนะครับ ครูก็จะใส่คะแนนนะครับ เป็นคะแนนเก็บของแต่ละคนนะครับ สำหรับคุณครูนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ